มาทุกคนวันนี้มาดู 10 กองหลังสายความเร็วเบียดได้เข้าปะทะดีกันครับ มาดูว่า 10 คนที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้จะมีใครกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะที่ผมจะมาแนะนำครับก็เป็นโตโมริครับ ถ้าเป็นปีข้างล่างนี้ผมแนะนำให้เป็นบวก8นะต่ำๆสักบวก8ขึ้นไปครับ แต่ถ้าเป็นตัวบนๆสักบวก6บวก7หรือต่ำสุดขอบวก5ก็ได้แต่ใจอยากให้ใช้บวก8ครับเนื่องจากบวก8มันเก่งกว่าเยอะเลยเนาะสำหรับโตโมริครับก็จุดเด่นเลยครับสำหรับโตโมริก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วเบียดได้ชนได้นะสำหรับโตโมริก็ส่วนสูงก็ไม่ได้เสียเปรียบใครครับก็สูงอยู่ที่185 ในทุกๆ ปีเลยนะครับสำหรับโตโมริก็ใครทำ full team ก็สามารถยืนได้ทั้งเชลซีหรือทีมชาติอังกฤษก็ได้ครับแต่ว่าเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากแนะนำให้มี 1 ตัวครับสำหรับโตโมริเนาะเดี๋ยวมาดูปีที่ท็อปสุดของโตโมริครับราคาก็จะอยู่ที่ 45,000เนาะสำหรับบวก5โตโมริปีนี้เห็นไหมความเร็ว 118เห็นดิกระโดด 120 นะ สูง 185 ครับ แต่ว่า FP ก็ 185 นะ แต่ถ้าอยากลด FP ก็ปีลงไปแล้วก็ไปใช้บวกเยอะขึ้นเนาะ แต่ว่าข้อเสียของโตโมริคือไม่มี power header ครับ แต่ว่าเรื่องวิ่งเร็วชนได้เบียดได้นี่กินขาดอย่างแน่นอนครับสำหรับโตโมริ ตัวต่อไปครับก็เป็นลูคัสเฮอร์นันเดสเนาะ ก็จะเป็นพี่ชายหรือน้องชายนี่แหละของเตโอเฮอร์นันเดสครับ ก็สำหรับลูคัสเฮอร์นันเดสนี่ก็อยากให้แนะนำให้ใช้บวก8นะครับ ก็ถ้าปีท็อปสุดบวก 5 ก็ไม่ work เนาะ ค่าพลังสิมันเริ่มต้นที่ 106 เอง ผมเลยว่าสักบวก 8กำลังดีครับ ตัวที่เอื้อมถึงได้ก็ 300,000 M เองเนี่ย BTB ก็ได้ครับ 20,000เนี่ยเอ็มในปีนี้ก็ 120 บวกบวกแล้วครับสำหรับลูคัสเฮอร์นันเดส หรือปี 21U ครับก็ 300,000 ปีนี้ก็ 600,000 ครับ อยู่ที่งบประมาณครับ แต่แนะนำต่ำสุด BTB บวก 8 ขึ้นมานะ ปีอื่นๆก็อยากให้ใช้บวก 8 เหมือนกันครับนั่นจะได้อยู่ในพวก full team บวก 8 แล้วจะได้ค่าพลังเสริมขึ้นมาเยอะครับ ก็แนะนำให้ใช้บวก 8 นะ เพราะว่ามันจะได้ดาวได้อะไรเพิ่มด้วยครับ มาดูค่าพลังเด่นๆเลยเฮอร์นันเดสครับยืนแบ็กซ้าย115นะยืนเซนเตอร์114 จริงๆ มันก็คือแบ็กซ้ายแหละแต่เรา move เข้ามาเล่นในส่วนของตรงกลางครับเพราะว่าตัวนี้รูปร่างก็ไม่ได้เสียเปรียบเอาไปยืนคู่กับไอเตโอก็ได้นะ FP 21เพียงเท่านั้นครับสูง 184 เห็นไหมสูงเท่าเตโอเลยฝาแฝดจริงๆนะเนี่ยก็ราคาวันนี้ก็ 20,000 เองครับก็ถือว่าหาไม่ยากนะเดี๋ยวนี้อาทิตย์ก็เดียวก็ได้ละ skill move มา4ดาวพลังแฝงก็มี drive into tackle กับ power header ครับก็เด่นๆเลยก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วครับแต่ว่าเข้าไปชนหนักๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าด้วยกองหลังเนาะ AI มันเก่งอยู่แล้ววิ่งไปมันก็แซะบอลแซะอะไรได้ดีครับถ้าเป็นตัวที่วิ่งเร็วนำอ่ะจะค่อนข้างดีครับสำหรับนี่แต่ว่าจังหวะเบียดจังหวะอะไรก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีครับ อีกอย่างหนึ่งมี power header สูง 184 แต่ค่าบุมบอลค่อนข้างน้อยนะ 113 ก็หลักๆเลยเราเอาเข้าวิ่งไล่วิ่งเบียดวิ่งชนอะไรพวกนั้นเนาะสำหรับลูคาเฮงนองเดสครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นเอแดมิลิเตาครับที่แนะนำครับถ้าแนะนำปีล่างๆนี้ก็ขอสักบวก8เนาะปีนี้ขึ้นมาขอสักบวก5ครับแต่ถ้าแนะนำท็อปสุดก็เริ่มต้นที่ปีนี้ได้เหมือนกันครับแต่ขอสักบวก3บวก5กำลังดีเนาะราคาก็ประมาณ 500,000 ก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเงินซื้อหน่อยสำหรับเอแดมิลิเตาครับก็แนะนำที่ไปนี่บวก5เลยนะสำหรับปีนี้ก็ FP 27 นะสูง 186 ก็ถือว่าเมื่อก่อนนะเป็นแบ็คขวาครับสำหรับเอเดมิลิเตาก็เดี๋ยวนี้ก็โยกเข้ามารูปร่างเริ่มสูงใหญ่ก็เริ่ม movement เข้ามาเล่นในส่วนของเซนเตอร์เนาะ skill move มา4ดาวครับมี drive into tackle ครับ long passer แล้วก็ power header ครับราคาก็ประมาณ 500,000 500,000 ล้านนะครับพลังเด่นๆเห็นไหมแข็งแกร่ง 118ชนได้ทุกตัวความเร็ว 122 ครับ speed ต้น 118 นะโหม่งบอล 123 ครับเข้าปะทะ 121 ก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วชนได้ครับถึงรูปร่างจะผอมก็เป็นเล่นได้ทั้งแบ็คขวาเซนเตอร์เนาะก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วแซะได้เบียดได้ครับอีกอย่างหนึ่งเอาไปทำ full มาดริด full บราซิลได้หมดเลยครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีติดทีมครับสำหรับเอแดมิลิเตาก็เป็นตัวที่ชนได้เบียดได้นะวิ่งเร็วด้วยครับแนะนำให้มีติดทีมด้วยครับตัวต่อไปครับก็เป็นเปาโลมาลดินีครับถ้าต่ำกว่านี้ลงมาขอสักบวก8นะถ้า BCC ขึ้นมาครับขอบวก5ถึงบวก7ก็ได้แต่ถ้าไอคอนขึ้นมานี่ขอบวก5ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วครับเพราะว่าปีอื่นๆผมมองว่า FP มันค่อนข้างเยอะไปครับสำหรับในตำแหน่งกองหลังเนาะสำหรับเปาโลมาลดินีครับ FP 27นะในปีไอคอนครับ skill move 4ดาวครับมี Drive into Tackle Power Header แล้วก็เล่นลูกผาดโผนได้ดีเนาะราคาก็ประมาณ 300,000 M ก็ถือว่าไม่ได้แรงนะตอนนี้แต่เมื่อก่อนนะโคตรแรงเลยครับสำหรับ 300,000 M เนี่ยสำหรับเปาโลมาลดินีก็สูง186นะก็เมื่อก่อนนะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายเนาะตอนนี้ก็หลังๆมาก็ move มาเล่นตรงเซนเตอร์เนาะหรือว่าใครอยากไปเล่นแบ็คขวาก็ได้เพราะว่าเปิดบอลก็ถือว่าค่าเปิดบอลถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันถึง114เนี่ยเห็นไหมสำหรับเปาโลมาลดินียืนได้หมดเลยครับสำหรับในด้านแนวรับเนาะแต่ถ้าไปวิงแบ็กนี่ไม่เหมาะครับก็ยืนเซนเตอร์กับแบ็คซ้ายแบ็คขวาได้แต่ไปยืนเซนเตอร์ดีที่สุดครับเนื่องจากเป็นตัวที่ค่อนข้างวิ่งเร็วนะ speed ต้นความเร็ว120 121เนี่ยเข้าปะทะ121ครับประกบตัว123ครับก็ครบเครื่องเรื่องกองหลังอยู่แล้วเนาะมงบอล123ครับก็สูง186ก็ถือว่าไม่ค่อยเสียเปรียบใครเหมือนกันครับสำหรับเปาโลมาลดินีครับก็เวลาเล่นจริงๆก็ถือว่าวิ่งเร็วเบียดได้ชนได้ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่ต้องมีติดทีมครับสำหรับใคร full team ก็ full ได้ทั้งอิตาลีแล้วก็เอซีมิลานเนาะสำหรับเปาโลมาลดินีแต่ว่าไปเล่น full team ทั่วไปก็สามารถเอาไปยืนใช้งานได้เหมือนกันนะครับสำหรับเปาโลมาลดินีตัวต่อไปครับก็เป็นอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับก็แนะนำตั้งแต่ปี 24U ขึ้นมาก็ขอแนะนำให้บวก5นะนี่เห็นไหมแนะนำปีนี้ขึ้นมา E24 บวก5ครับก็สำหรับปีนี้ก็ OVR รวม 118 นะ AP 24สูง 190 แต่รูปร่างผอมครับอันโตนิโอลูดิเกอร์ก็ตอนนี้อยู่ใน full มาดริดนะก็ล่าสุดก็เล่นกับฟุตบอลโลกก็รูปร่างตัวจริงก็ค่อนข้างผอมนะแต่ถือว่าเป็นตัวที่สูงมากครับค่าพลังเด่นๆครับค่าพลังแฝงเด่นๆก็มี long passer speed dribbler แล้วก็ power header ครับก็เป็นตัวสูงใหญ่มี power header อีกอย่างหนึ่งมีความเร็วด้วยครับราคาปัจจุบันก็อยู่ประมาณ 190,000 ถึง 200,000 M ครับแต่รวมๆครับความเร็ว 121 ครับ speed ต้น 119 เห็นไหมเขาปะทะ119 นะชนได้เบียดได้แต่ถ้าไปอยู่ใน full team เพิ่มขึ้นอีกกว่านี้อีก 7-8 stat นู่นครับโหม่งบอล 122 ครับบวกกับความสูงที่ 190 ครับแล้วก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วครับเนื่องจากเป็นตัวที่สูงแต่ว่าผอมจะเป็นตัวที่เวลาก้าวขาก้าวค่อนข้างยาวครับเวลาวิ่งตามวิ่งอะไรก็ถือว่าไม่เสียเปรียบกองหน้าอย่างแน่นอนครับสำหรับอันโตนิโอลูดิเกอร์อีกอย่างหนึ่งเวลาเข้าปะทะเข้าชนอะไรก็ถือว่าเวลาไปใช้งานจริงใช้งานได้เลยครับสำหรับอันโตนิโอลูดิเกอร์หรือว่าใครทำ full มาดริด full เชลซีโรม่าหรือเยอรมนีได้หมดเลยครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งครับในสำหรับตำแหน่งกองหลังนะครับก็ยืนได้เซนเตอร์อย่างเดียวเลยนะครับไม่เหมาะยืนแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวานะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกหนึ่งตัวครับที่แนะนำให้มีตัวต่อไปครับก็เป็นคิมมินแจครับก็ถ้าใคร แนะนำให้ต่ำสุดครับ 22U บวก5บวก6ขึ้นไปเนาะหรือว่าใครงบน้อยๆก็ World Cup 22บวก8ครับหรือว่า Spotlight บวก8ขึ้นไปเหมือนกันครับสำหรับคิมมินแจปีนี้ก็ถือว่าวิ่งค่อนข้างเร็วนะแต่ถ้าบวกขึ้นมานี่ก็สักบวก6บวก7นะแต่ว่าขั้นต่ำขอ UT บวก5ขึ้นไปครับเนื่องจากปีหลังๆมามันจะมี power header กับเข้าปะทะได้ดีครับสำหรับคิมมินแจก็ AP 26นะสำหรับปีที่แนะนำมานี้ก็เป็นปี UT เนาะสูง190รูปร่างปกตินะน้ำหนัก 86 ซ้าย 3 ขวา 5 ครับ ก็มี Right into Tackle กับ Power Header ครับ ราคาก็ประมาณ 90,000 M ไม่ถึงแสนด้วยซ้ำครับสำหรับปีนี้ครับสำหรับคิมมินแจครับ ใคร full บาเยิร์นหรือว่าเกาหลีก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ หรือว่าไปเล่น full ทั่วไปก็ได้ครับ แต่ถ้าแนะนำให้จริงๆก็อยู่ใน full บาเยิร์นมิวนิกครับ เนื่องจากมันจะได้ stat รวม OVR รวมเพิ่มขึ้นมาอีกครับ speed ต้นความเร็วครับ 120 บวกบวกครับ กระโดด 118 ครับ บวกกับส่วนสูง 190 นี่แย่งโหม่งได้ทุกตัวแน่นอน เข้าประกบตัวหรือเข้าปะทะนี่ 120 บวกครับ แต่ถ้าอยู่ใน full team นี่ก็ 130 ครับมงบอล 118 บวกกับ มี power header แล้วก็มีความสูงนี่ก็ไม่ได้แพ้ใครอย่างแน่นอน และอีกตัวอย่างหนึ่งก็เป็นตัวที่สูงเวลาก้าวขานี่คือว่าก้าวขาค่อนข้างยาวครับก็เวลาวิ่งไล่ตามกองหลังนี่ก็ถือว่าอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยได้เสียเปรียบเท่าไหร่ครับแต่มีโอกาสที่ตามทันได้สูงมากครับสำหรับคิมมินแจก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่ต้องมีติดในทีมนะครับตัวต่อไปครับก็เป็นราฟาเอลวารานครับถ้าเป็น BTV ลงไปขอบวก8นะแต่ว่าขอไม่เกินปี21ครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆครับก็ปีล่าสุดเลยขอบวก5นะปี CU ครับ OVR รวมอยู่ที่113ครับก็ขอบวก5นะราคาประมาณ 300,000 ครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งครับสูง191ครับรูปร่างจะคล้ายๆลูดิเกอร์คิมมินแจแต่วารานจะเป็นตัวที่เก่งมากกว่านะครับสำหรับราฟาเอลวารานก็พลังแฝงก็จะมี power header ครับราคาประมาณ 380,000 ก็ใครใช้ใน full team มาดริดแมนยูหรือฝรั่งเศสก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับราฟาเอลวารานครับความเร็ว121 speed ต้น118ครับก็เป็นตัวที่ผอมวิ่งเร็วนะเก่งมากด้วยครับก็อยู่ช่วงนึงมาติด meta อยู่ช่วงนึงเลยครับสำหรับวารานตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งอีกอยู่ครับก็ไม่ได้ drop ลงไปสักเท่าไหร่นะครับสำหรับราฟาเอลวารานครับ แต่ว่าเนื่องจากที่ด้วยราคามันแพงครับคนเลยไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะมาดูค่าพลังเด่นๆครับแข็งแกร่ง120ครับชนได้ทุกตัวแน่นอน speed ต้น121ความเร็ว118ครับก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบกองหน้าสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ากองหลังเดี๋ยวนี้ต้อง120 130 up อยู่แล้วนะสำหรับความเร็วเข้าปะทะประกบตัวก็120บวกบวกครับมุงบอล124บวกกับมี power header แล้วก็ส่วนสูง 190 บวกบวกนี่ก็ยังมงได้ทุกตัวแน่นอนนะครับก็ราฟาเอลวารานก็เป็นทรงที่วิ่งเดียวเข้าปะทะดีชนได้ครับก็ถือว่าครบเครื่องเรื่องกองหลังอีกตัวหนึ่งครับก็แนะนำให้มีติดทีมนะครับสำหรับราฟาเอลวารานตัวต่อไปครับก็เป็นเตโอเฮงนองเดสครับก็แนะนำถ้าเป็นปี 22U ขึ้นมาขอสักบวก7บวก6บวก7เนาะแต่ถ้าปีต่ำกว่านั้นขอบวก8ครับแต่ถ้ายืนเซนเตอร์จริงๆแนะนำให้เป็นปีใหม่ๆครับอย่างเช่นยุโรป24 ยุโรปเนี่ยก็ขอบวก5ขึ้นไปนะก็ปีนี้ขั้นต่ำที่ใช้บวก5นะต่ำกว่านี้ขอบวก6บวก7ก็ต่ำกว่านั้นก็ขอบวก8นะครับสำหรับเตโอฮงนองเดสจริงๆก็คือแบ็กซ้ายนั่นแหละว่าเรา move โยกเข้ามาเล่นด้านในเพื่อให้เซนเตอร์ของเราอ่ะวิ่งเร็วเนาะก็เอาไปจับคู่ประกบกับตัวที่ชนได้ชนดีอีกตัวหนึ่งแล้วกันแนะนำเนาะก็ AP ปีนี้125เนาะสูง184ครับสูงเท่ากับน้องชายเลยน้องชายก็คือลูคัสฮงนองเดสตัวที่เราแนะนำมาก่อนเนาะตัวนี้ก็คือเอ้ยตัวนี้คนนี้คือน้องสิลูคัสคือพี่ครับค่าพลังแฝงก็มี long throw ครับ early cross แล้วก็ speed dribbler ครับราคาก็ประมาณ 100,000ครับ120,000ตีกลมๆเลยสำหรับเตโอก็เป็นแบ็กซ้ายเนาะก็ยืนคู่กับพี่ชายได้เหมือนกันก็ทีมชาติฝรั่งเศสสำหรับเตโอครับก็อยู่ได้ทั้งฟูมิลานเรอัลมาดริดหรือว่าเป็นฝรั่งเศสได้เหมือนกันนะครับก็มาดูค่าพลังเด่นๆของกองหลังครับ100 speed ต้นความเร็ว 124 บวกๆครับเปิดบอล 118 ครับสำหรับเตโอนุนเดสเข้าปะทะประกบตัว 114 117 ครับก็มงบอล 117 สูง 184 ก็ถือว่าเป็นตัวที่มงได้กลางๆนะก็แย่งมงได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยเสียเปรียบเท่าไหร่เนื่องจากส่วนสูงก็ถึง 184 หลายๆทีมเขาก็ไม่ได้ใช้กองหลังกองหน้าที่สูงมากก็ถือว่าเบียดได้ครับถ้าอยากให้ชัวร์ก็ตัวหนึ่งที่เซนเตอร์เล่นคู่กันก็ขอเป็นตัวสูงใหญ่แล้วกันเนาะแล้วก็เอาตัวนี้วิ่งไล่เบียดไล่ชนไล่แซะได้แน่นอนครับสำหรับเตโอฮึงนองเดสครับก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับก็เรา move จากแบ็กซ้ายเข้ามาเล่นเซนเตอร์หรือว่าเวลานักเตะเราไม่ฟิตก็สามารถโยกออกไปเล่นแบ็กซ้ายได้เหมือนกันครับสำหรับเตโอฮึงนองเดสก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับตัวต่อไปครับก็เป็นเวอร์จิลฟานไดครับก็ถ้าแนะนำปีตั้งแต่ World Cup 22 ลงไปขอสักบวก8นะแต่ถ้าข้างบนนี้ขอสักบวก5ขึ้นไปเนาะแต่ถ้าแนะนำจริงๆครับอยากให้ใช้เป็นปี FC Ambassador ครับก็ขอสักบวก5ครับราคาประมาณ 250,000ตีกลมๆเลย AP 28นะสูง193ก็ฟันไดเป็นตัวที่ไม่ได้วิ่งเร็วเท่าไหร่นะรูปร่างสูงใหญ่หนาชนได้ครับก็มี long passer กับ power header ครับราคาประมาณ 250,000นะฟานไดฟูลิเวอร์พูลหรือว่าฮอลแลนด์ได้เหมือนกันครับฟานไดหลักๆเลยก็เป็นตัวที่ความเร็ว 119 นะ speed ต้น 115 ก็ถือว่าร่างที่สูงใหญ่แต่ว่าความเร็วก็จะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนพวกที่เราโยกแบ็คเข้ามาเล่นในเซนเตอร์เนาะก็จะเด่นในเรื่องเข้าปะทะประกบตัวชนหรือว่าแย่งมงอะไรพวกนั้นครับสำหรับฟานไดก็เป็นตัวที่ชนดีชนแน่นมากครับก็เป็นกองหลังที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็บวกมีความเร็วเสริมนิดนึงครับก็แนะนำเอาไปยืนคู่กับกองหลังที่มันวิ่งเร็วอย่างพวกเตโอหรือว่าตัวที่เราแนะนำกันมาเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับตอนนี้ก็ถือว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่นะไม่ได้ drop ความเก่งลงไปเลยครับสำหรับฟานไดแต่เพียงว่ามันมีตัวอื่นที่ราคาถูกกว่าแล้วก็การใช้งานอาจจะง่ายกว่าครับคนเลยนิยมเอาตัวอื่นเข้ามาแทนครับราคาปีของฟานไดมันค่อนข้างสูงครับคนเลยห่างๆไปครับสำหรับเวอร์จิลฟานไดแต่ก็แนะนำให้มีติดทีมหรือว่าเอามาใช้งานกันได้อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเวอร์จิลฟานไดก็สำหรับตัวสุดท้ายครับก็เป็นคายวอลเกอร์นะแนะนำถ้าต่ำกว่าตั้งแต่ B W C ลงไปก็ขอสักบวก7บวก8นะแต่ถ้า2ปีข้างบนขอบวก5เป็นเริ่มต้นเนาะใครงบน้อยขอบวก5ก่อนแล้วก็ค่อยไปขยับปีที่มันบวกเยอะๆเนาะสำหรับไคลวอลเกอร์ถ้าเป็นปีใหม่ๆก็แนะนำให้ยืนเซนเตอร์นะถ้าปีเก่าๆก็ยืนแบ็คครับจากหลังๆมาเริ่มขยับเข้ามาเล่นเซนเตอร์เยอะขึ้นครับสำหรับไควอลเกอร์ก็อย่างปีนี้ที่แนะนำมาเป็น24 EP เนาะไควอลเกอร์ก็ยืนแบ็คขวากับเซนเตอร์พลังแฝงเท่ากันครับ AP 26สูง183นะสำหรับไควอลเกอร์ซ้าย2ขวา5ครับมี long throw long passer แล้วก็ speed dribbler ครับ skill move เริ่มต้นที่ 4 ดาวนะ ราคาประมาณ 180,000ครับก็อยู่ใน full team ทั้งแมนซิตี้สเปอร์แอสตันวิลล่าหรือว่า full ทีมชาติอังกฤษได้เหมือนกันครับ ก็สำหรับไควอลเกอร์ค่าพลังเด่นๆครับ speed ต้น 121 ครับความเร็ว 122 ครับก็แข็งแกร่ง 118 ชนได้ทุกตัวอยู่แล้วเนาะเข้าปะทะประกบตัว 121 122บอล 117 นะเป็นแบ็คขวาที่ว่ามาแย่งโมงได้นิดหน่อยเนาะสำหรับไควอลเกอร์ที่เล่นมาเลยก็จริงๆอ่ะเป็นตัวที่เก่งเลยครับสำหรับไควอลเกอร์ก็ส่วนตัวผมใช้อยู่นะแต่ว่าผมใช้เป็นปี EP 24บวก8ส่วนตัวผมจะใช้เป็นปีนี้ครับสำหรับไควอลเกอร์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งเร็วเบียดได้ชนได้เข้าปะทะดีครับแต่ข้อเสียมันคือบางจังหวะมันไม่สามารถได้แต่ว่าเวลาวิ่งตามกองหน้าทันอย่างแน่นอนครับเป็นตัวที่เร็วมากครับก็แนะนำให้มีติดทีมอีกตัวหนึ่งครับถ้าใครไม่อยากใช้ปีเมื่อกี้ลองมาใช้ปีนี้ดูก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับในตำแหน่งเซนเตอร์หรือว่าเราจะ move ออกไปเล่นในแบ็คขวาก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในตำแหน่งกองหลังนะครับโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 กองหลังสายความเร็วเข้าปะทะได้แย่งเบียดได้ดีครับก็ 10 ตัวนี้เป็นตัวที่คัดมาแล้วที่มาแนะนำให้เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนใช้งานได้จริงลองคอมเมนต์บอกหน่อยหรือว่ามีตัวอื่นแนะนำอีกสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปแนะนำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะครับก็อยากให้แนะนำตำแหน่งไหนงบประมาณเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวผมจะทยอยทำมาให้อีกทีนะครับสำหรับในคลิปต่างๆเนาะก็คลิป 10 กองหลังความเร็วนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ